รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันอังคาร 23 สิงหาคม 2565 ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงาน Farm Channel มาแล้วค่ะ รายงานตัวเวลาดี 5 นาฬิกานะคะ และเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจในแวดวงเกษตร ในช่วงแรกนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ไม่มีเงินไม่มีบ้าน หมดหนทางจะเดินต่อ
รับการจัดสรรที่ดินกับสปก.ไหมคะ
เฮ้ย ได้ที่ดินแล้วไปทำอะไรได้อะ
หยุดคิดแล้วฟัง
เราจะทำให้ทุกพื้นที่เป็นแผ่นดินทองคำภายใต้แนวคิด Arrow Next Step ผ่าน 4 มิตินั่นก็คือ
โอ้โห
เราให้ครบแบบพร้อมอยู่ไม่ว่าจะเป็นบ้านถนนน้ำไฟฟ้า และทุกองค์ความรู้ด้านเกษตร
ป้าดเงินแผ่นดินทองอีหลีเด้อ
มาร่วมก้าวไปด้วยกันกับพวกเราสปก.นะคะ
เย้
ติดตามข่าวที่น่าสนใจไปแล้วค่ะคุณผู้ชมในช่วงหน้าห้ามพลาดเลยใครที่เป็นแฟนซีรีส์ที่ดูแล้วสนุกนะคะในทุกๆตอนที่ดูพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาชมด้วยกันค่ะ